พี่จุนเคยเล่นเอเชียนคัพไหมพี่
เคยครับปี 2000
เท่ากับพี่จุนเล่นแค่สมัยเดียว
สมัยเดียว
ครั้งเดียว
สมัยเดียว
ของผมปี 2007 ครับ
จ้ะ
เกมแรกเสมอครับ เสมอกับอิรัก 1-1 นัด
อืม
2 ชนะโอมาน
อืม
อืม
2-0 มี 4 คะแนน
เท่ากับว่าเรามีประสบการณ์กับโอมานมาหลายต่อหลายรอบนะ
โอมานเจออยู่
ใช่ใช่
ในเอเชียนคัพนะทีนี้
เรื่อยๆครับบอลโลกแล้วคนเลือกผมว่าเขาเจอโอมานอ่ะ
อ่า
ผมก็ไปโดนใบแดงกับโอมาน
ทำไมคุณไปโดนเพราะอะไรคุณ
ก็ไปสไลด์
สไลด์
อ๋อ
อืม
เขาถึงก้อนผมไปแล้วแต่ว่าไม่ห้ามไม่ทันผมก็กลัวผมหลับตากันเลยผมยกเท้าสูงไปนิดเดียว
อ่า ปอก อ่า ใช้คำว่านิดเดียวคุณอยู่ไหนนะ
ตรงนี้
อ่า
ครึ่งปากครึ่งคางครึ่งอก
โอเค
แล้วผมเพิ่งลงไปด้วย 15 นาทีสุดท้าย
ถามประสบการณ์ของทั้งสองคนเกี่ยวกับเอเชียนคัพกันหน่อย
อืมได้
โอ้โห
เอาพี่จุนก่อน
ครับ
พี่จุนเคยเล่นเอเชียนคัพไหมพี่
เคยครับปี 2000
ตอนนั้น 2000
ใช่ครับ
ยุคนั้นใครเป็นโค้ชพี่
ปีเตอร์วิทครับ
ปีเตอร์วิท
ใช่
โอ้นี่แปลว่ามันต่อเนื่องมาจากยุคเอเชียนเกมที่เราเฟื่องฟูตอนนั้นใช่ไหม
อ่าใช่
อ่ายุคด
ใช่
ที่เราได้อันดับสี่ครับ
รีมทีม
อืม
อันนั้นปีอะไร
อันนั้น
1998 ใช่
98
1998 อ๋อ
ครับที่พี่วังยิง
ใช่
ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราไป เอเชียนคัพเนี่ยเราได้ไปเก็บตัวนานที่ตะวันออกกลางเพราะเราเล่นที่เลบานอน
อืม จ้ะ
ใช่โอ้สมัยก่อนบอลลีกมีแค่10
อืม
ทีมพี่
ใช่
ก็มีเวลาไปเก็บตัว
เออ
ใช่
ยาวๆเลย
เก็บตัวได้3-4 เดือนอะยาว
สมัยก่อนเราไม่มีฟีฟ่าเดย์ด้วย เรา
อ่า
ๆไม่
ไม่ได้สนใจ
ใช่ใช่
รู้จักไม่รู้จัก
นะพี่นะ ไปเลยเก็บตัวเป็นเดือนได้เลย
ไปเลย
ก็ทำให้ความเข้าใจความคุ้นเคยมันก็มากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วผลงานตอนนั้นเป็นไงพี่จุน
ก็ถามว่า มันไม่ดีอ่ะเราเริ่มต้นไม่ดีนะเกมแรกเราแพ้ให้กับอิรัก
จ้ะ
2-0
อืม
อืม
แล้วเกมที่2เราก็เริ่มปรับตัวเราเจออิรักเจออิหร่านเจอเลบานอน
โอ้โอ้โห
โอ้โห
อิรัก
เจออิรักอิหร่านนี่ก็ไส้แตกแล้ว
ใช่
หนัก
ใช่
เลบานอนเจ้า
แล้วนะ
เจ้าภาพอีก
ภาพอีก เออ
เราเสมออิหร่านก่อน
โอ้
แล้วมาเจอเลบานอนเสมอเลบานอนเราได้ 2แต้มใช่
ไม่พอ ไม่พอสองแต้มอันนี้คือในยุคของพี่จุนนะ
ไม่พอตกรอบ ครับ
เดี๋ยวก่อนเท่ากับพี่จุนเล่นแค่สมัยเดียว
ก็คือปี 2000 สมัยเดียว
ครั้งเดียว
สมัยเดียว
นี่เนาะนี่
ปี 2000
เหมือนที่เราคุยกันตอนต้นว่านี่คือฟุตบอลโลกของคนเอเชียจริงนะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ยิ่งใหญ่สุดแล้วในทวีปเอเชีย
ใช่ใช่
เอเชีย
ของเรา
อ่ะพี่จุนเล่นครั้งหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ
ครั้งหนึ่ง
ถึงซอละ
ของผมปี 2007 ครับ
จ้ะ
อืม
2007 ที่มี 4 ชาติเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ
เจ้า
ร่วม
co-host เจ้าภาพร่วม
ภาพร่วมเจ้าภาพร่วม
ใช่ก็ผมของเรามีตอนนั้นมีอิรัก มีโอมานแล้วก็ ออสเตรเลีย
อืม
เท่ากับว่าโอมานเนี่ยที่เราจะเจอในนัดที่2ของครั้งเนี้ยพี่ซอก็เคยดวลมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ
อืม
เราชนะมาวันนั้นเราชนะ 2-0 พิพัฒน์ต้นกัญญายิง2ลูก
แล้ว เราออกซองไงก่อนยุคนั้นของ
เกมแรกเสมอครับ เสมอกับอิรัก 1-1 สุธีสุสมกิจพี่เบิร์ดเป็นคนยิงจุดโทษ
อืม อ่า อ่
อืม
ตีเสมอใช่ครับ
า อันนี้ออกซองก็ถือว่ายังไม่ได้แย่มาก
ไม่แย่
ก็เสมอ
ใช่
นัดสอง
นัด 2 ชนะโอมาน
อืม
อืม
2-0 มี 4 คะแนน
มี4 คะแนน
ตอนนั้นมีโอกาสลุ้นละ
อืม
นัดสองนี่เห็นว่าคุณมีส่วนร่วมเยอะเลย
ผมลงมาเป็นตัวสำรองลงมาเปลี่ยนเกม ตอนแรกเสมอ 0-0 ผมลงมาแล้วก็ผมเป็นคนหม่งเช็ดให้พิพัฒน์ต้นกัญญา
อืมจ้ะ
อืม
หลุดเข้าไปยิง
อ่า
แล้วอีกลูกหนึ่งก็เป็นผมไป เปิดจากด้านข้างมาให้เขายิงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าโอเค
ปีนั้นอายุเท่าไหร่นะตอนนี้ปี
ตอนนั้น 20 กลางๆพี่
กำลังขึ้นมาเลย
กำลังพีคๆเลย
กำลังสดเลยตอนนั้นน่ะ
ใช่
กำลังกัดมัน
ใช่ครับ
กำลังสดเลยนั่นคือ
โอ้ผมตอนนั้นสนุกมากร่างกายผมดีมาก
ในปี 2007 ที่พี่ซอเคยลงเล่นและสุดท้ายจบยังไงรอบแบ่งกลุ่ม
ใช่ ถั่วต้ม นัดสุดท้ายเจอออสเตรเลียด้วยความหวังเสมอนี่เราเข้าแน่นอน
อืม
แต่แม่งออสไงเออ
หรือเราแพ้น้อยๆหรืออะไรเงี้ยเราเข้าแน่ แล้วเราจัดตอนนั้นอะการแข่งขันมันประมาณสัก คู่ที่เราเตะคู่แรก5 โมงพี่
อ่า
กำลังร้อนเลยพี่จุนกะว่าขยี้แน่
อืมใช่กะเผากันแน่อืม
มึงโดนกูแน่
ก่อนเกมครึ่งชั่วโมงแม่งฝนตก
อื้อ
อ
ตกแบบตก่
หือ
า
เย็นแล้วอากาศเปลี่ยน
จนแบบโอ้โหอากาศเปลี่ยนสภาพสนามไม่พร้อมจะเล่นแบบเคาะกับพื้นอะ
เรียบร้อย
ออสเตรเลียโยนโยน
สบายเขาเลย
สมัยนั้นมีวิดูก้าเค
โอ้โห
อ่า
ฮิล
เคเออเคยู
เคฮิว
คีเวล
ใช่
อ่า
อ่า
นี่ตัวพรีเมียร์ลีกทั้งนั้นเลยนะ
มาร์คชวาเซอร์ทั้งนั้นเลย
ใช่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 
ประตูก็
ตัวพรีเมียร์ลีกทั้งนั้นเลย
เบรดแอมเบอร์ตัน
พรีเมียร์ลีก
อ่า
ประตูวัชวอเซอร์
ผมเจอโอ้โหแล้วก็แล้ววันนั้นผมรู้สึกว่าผมลงตัวจริงคู่พี่ซิโก้
อ่า
อืม
แล้วก็ลงไปก็โดน 4-0จบเกม
เรียบร้อยก็ตกรอบ
อืม
ตกรอบไป
ตกรอบเลยมีโดนมี4คะแนนอ่ะ
เออ
แต่ก่อนไม่มีอันดับสามที่ดีที่สุด
ไม่มี
อืมอืม
ใช่ใช่
พี่ 4 คะแนนแต่ตกรอบแบบโหอย่าเสียใจมาก
อ่าใช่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 
ซึ่งในการแข่งขัน format แบบ4ทีมแบ่งกลุ่มเนี่ย
ครับ
4แต้มนี่แม่งโอกาสเข้ารอบแม่ง
ใช่สูง
สูง
พี่
ต้องสูง
มาก
สูง
แล้วนะ
ใช่ใช่
สูงมาก
อย่างน้อยๆต้องเป็นที่3ที่ดีที่สุดแหละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เออแต่ว่าสมัยนั้นไม่มี
อืม
นะนี่เราข้ามไปหนึ่งครั้งนั่นคือปี
ใช่
ครับ
ครับ
2004 เราแพ้อิหร่าน 0-3แพ้ญี่ปุ่น
ครับผม
1-4 ประตูที่เรายิงได้เป็นพี่เบิร์ด
อืม
ใช่
กิตติสุขสมกิจเนาะแล้วก็สุดท้ายแพ้โอมานเท่ากับว่าเรามีประสบการณ์กับโอมานมาหลายต่อหลายรอบนะ
ใช่พี่เบิร์ด
โอมานเจออยู่
ใช่ใช่
ในเอเชียนคัพนะ
เรื่อยๆครับ
อืมถูกโฉลกจับเจอตลอด
ชอบจับมาเจออยู่เรื่อยนะเออทีนี้
บอลโลกแล้วคนเลือกผมว่าเขาเจอโอมานอ่ะ
อ่า
ผมก็ไปโดนใบแดงกับโอมาน
ทำไมคุณไปโดนเพราะอะไรคุณ
ก็ไปสไลด์
สไลด์
อ๋อ สไลด์ตอนแรกก็50-50ไปหลับตา
แบบว่าจะบวกกัน
เรากล่าวเฮ้ยภาพจินตนาการมา50-50ปุ๊บสไลด์บอลเด้งโดนเราเข้าหาประตูเขาเราวิ่งไปยิง
อ่า
VR ดึงใบแดง
ไม่มี
ไม่
เอาไม่มี
ไม่มีไม่มี
ตอนนี้ไม่มีพี่ไม่มีเลย
อ๋อ
แล้วสุดท้ายภา
ตอนนั้นไม่ต้องดู VR เลย
อ๋อไม่ต้องดู
โอ้โห
พจินตนาการคุณเป็นแบบนี้ และภาพความเป็นจริงอ่ะ
จินตนาการคือ 50-50 ความจริงคือเขา70ผม30เขา
อ่า
อืม
ถึงก้อนผมไปแล้วแต่ว่าไม่ห้ามไม่ทันผมก็กลัวผมหลับตาเลยผมยกเท้าสูงไปนิดเดียวเข้าอก
อ่า บอก อ่า อ่า
อ๋อนิดเดียวเอง
โอ้โห เดี๋ยวก่อน
เข้าอกกึ่งอกกึ่งปากอย่างนี้เลย
แป๊บหนึ่งนะนิดเดียวเนี่ยแค่หัวเข่านะแค่ทุกวันนี้ก็แดงแล้ว
ครับ
คุณใช้คำว่านิดเดียวคุณอยู่ไหนนะ
ตรงนี้
อ่า
ครึ่งปากครึ่งคางครึ่งอก
โอเค
แล้วผมเพิ่งลงไปด้วย15 นาทีสุดท้าย
โอ้โห
เรียบร้อย
จังหวะแรกลงไปบอลโดนนำ1-0พี่จุน
เรียบร้อย
อืมอ่า
เออ
ผมลงประตูคืออาริเอลฮับซี่
อ่า
อ่าประตูเก่า
กระชากไปปุ๊บตัดเข้าในแบบการาโชเลยยิง
อ่า
โอ้โห
ปุ๊บเสาแรกชนเสาออกโอ้โห
เอาไว้ยมาละ
ไอซอจังหวะแรกมาแล้วมั่นใจแล้วเว้ยเอ้า
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว
ลูกนี้จินตนาการลูกนี้โยนอย่างนี้แล้วเป็นอย่างที่คิดทุกอย่างปุ๊บจินตนาโยนไอ้นั่นมงเคลียร์มา
อืม เข้าทาง
50-10กล่าวว่า50-10สไลด์ปุ๊บ
เออ
แม่งเป็น70-30 ตัดสินใจไปแล้วป๊าบเรียบร้อยไปกรรมการญี่ปุ่นจำได้เลยวิ่งมาตอนแรกจะควักกระเป๋าหลังใบเหลืองอะ
เรียบร้อย เออ อ่า
เฮ้ยก็จะกระเป๋านี้แบบนี้เฮ้ย
อ่านี่สีเหลือง
บนก่อน
ไม่เอาดีกว่าวิ่งมาระหว่างทางเปลี่ยนไปข้างหลังแดงแล้วเฮ้ยกรรมการผมสไลด์บอล50-50
หันหลังดีกว่า
เออแล้วพอออกดูภาพช้า
50-50ไม่มีใครช่วยกูเลยก็เลยเดินออกมาเพราะผมไม่เห็นคนเดียวคนอื่นเห็นหมดไง
เออ อืม อ่า
ตอนนั้นใครโค้ชตอนนั้นใครโค้ช
ใช่
วินฟิดเชฟเฟอร์
โอ้โหทำ
โอ้โหวินนี่ด้วย
เพิ่งลงด้วย
กันได้
เออ
วินฟิดเดินมาไม่มีใครมายุ่งกับผมเลยผมเดินออกมาไม่มีใครมาปลอบใจเลย เดินออกมาในอุโมงค์ไปยืนดูภาพช้ากูไม่น่าเถียงกรรมการ
เออเออเออ
เพราะตอนผมสไลด์ผมหลับตาผมไม่เห็นภาพตอนนั้นเลยอะไรเงี้ย
เอาไม่เห็นไงไม่เห็นแต่ทุกคนน่ะในสนามหรือว่าทั้งโลกอะเห็นหมดเลย
เห็นหมด ครับผม
ว่านี่ขึ้นมาถึงนี่
ใช่
โอเคอันนั้นก็
ผมถึงบอกใครให้สัมภาษณ์ว่า คือผมคิดอะสิ่งที่ผมคิดอะ
อืม
ถ้ามันออกมาดีคือเป็นฮีโร่เลย
มันดีเลย
อืม
ถ้าทำแล้วไม่ดีคือเป็นหมาเลย
ก็ไม่ฮีโร่ก็ zero
ใช่ไม่มีตรงกลางเออ
มีสองอย่าง อันนั้นก็คือตั้งแต่ 2000 2004
ครับ
ครับ
2007 ที่เราได้ไปร่วมแล้วก็ห่างหายจากเอเชียนคัพ
ครับ
โอ้โหโคตรนาน
ไป 1รอบนักกษัตริย์
เออโคตร
อืม
ก็คือ 12 ปี
นาน
ใช่ครับ
ใช่ใช่
แล้วกลับไปทีก็คือล่าสุดเมื่อปี 2019 ซึ่งก็มีประเด็นให้พูดถึงกันเยอะมากใน
อืม
อืม
ช่วงนั้นนะไม่
ครับ
ครับ
ว่าจะเป็นโค้ชอย่างมิโลวาน รายวัช
ครับผม
อ่าเรวัช
ซึ่งโหก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์นี่ก็คนก็บ่นกันอุบเลยจะรอดไม่รอดเล่น 3วันดี4วันป่วย
อืม
ผมโดนตัดก่อนไปทัวร์นาเมนต์นี่เลยนะ
ใช่ไหม
อืม
ผมติดเข้าไปไปอุ่นเครื่องเล่นตอนแรกเล่นคิงส์คัพก่อนได้แชมป์คิงส์คัพ
อืม
อ่าใช่
ยิงจุดโทษผมยิงจุดโทษเข้าชนะ
ตอนนั้นที่เราใส่ชุดสีดำป่ะ
ชุดดำใช่ฮะ
ชุดดำ
เสร็จปุ๊บ
ครั้งแรก
ไปอุ่นเครื่องที่โซนอาหรับนี่แหละไปอุ่นเครื่องผมไปด้วยกลับมา
อืม
แทนที่จะรอให้เข้าแคมป์ก่อนแล้วค่อยตัดตัวถูกไหมพี่
อ่า
อืมลงเครื่องปุ๊บ
ตัดตัวบนรถบัสเลยอ่ะ
บนเครื่องเออ
ก่อนจะกลับมึงก็รอให้ถึงสนามบินให้ถึงโรงแรมก่อนก็ได้กูก็ให้กูไปบอกกูเงียบๆ
จำได้เคยได้ยิน เออ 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 นั่งมา
อ๋อเขาบอกบนรถบัสเลยเหรอ
ก็ได้ ประกาศรถบัสเลยว่าโอเคสามคนนี้ไม่ติดนะ
มีใครบ้างตอนนั้นที่หลุด
จำไม่ได้
แต่มีหนึ่งนั้นมี
ผมไม่
จำตัวเองได้คนเดียว
คุณ
ใจร้ายเหมือนกันนะ
มึงโอ้โหแล้วกูก็นั่งเศร้าบนรถบัสไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ยใจร้ายเหมือนกันนะ
เออ
แล้วตอนนั้นไปอุ่นเครื่องผมจำได้ผมเล่นดีด้วย
อ่า
ผมก็กล่าวว่าทัวร์นาเมนต์สุดท้ายเอเชียนคัพโอ้โหไม่ได้ไปแล้วเนี่ย
อืมสุดท้ายไม่ได้ไปก็คือปี
วันที่แพ้อินเดียผมจำได้เอาสีโรจน์ฉัตรทองไปเล่นกลางรับ
อ่าใช่ใช่
เอาเจชนาทิพย์ออก
อืม
ลงไปผมจำได้เลยแล้วก็คือจบเกมแพ้ 4-1 แล้วก็ท่านนายก ปลดที่นู่นเลย
ใช่ปลดที่นู่นเลย
ใช่
ผมโพสต์ Facebook เลยว่าโหท่านนายกทำดีมากถูกต้อง
<laughs> อันนี้เกาถูกที่คัน
อันนี้ทำถูกต้องแล้ว
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ด่า
ไม่อันนี้มันเครื่องส่วนตัว
หลังจากที่ก่อน
ส่วนตัว
หน้านี้ที่ด่าท่านนายกมาตลอดแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ปุ๊บ
โอ้ชมท่านนายก
โอ้ชมเลย
ถูกต้องถูกต้อง
ดีมากทำถูกต้อง คือผมมองว่าตอนนั้นอ่ะจริงๆก็ไม่ใช่เชิงส่วนตัวหรอกแต่ว่านะเหตุผลตอนนั้นเรานั่งดูอยู่อ่ะ
อืม
อืม
สีโรดอ่ะ
มันมั่วไปหมดอ่ะ
คือถ้า
ไปเล่นกลางรับได้ยังไงแล้ว
คือ
เออ
เกมระดับนี้คุณมันทีมชาติไม่ใช่ของเล่น
นี่มันบอลเอเชียนะเว้ย
ใช่
ไม่ได้
เออ
ถ้าแพ้แบบ
อาเซียนนะ
4-1 เดี๋ยวรูปเกมไม่มีปัญหาแต่แพ้แบบนี้ผมรับไม่ได้ผมคิดว่าผมไม่โอเคื
ไม่แล้วค อในช่วงก่อนที่เราจะไปเราก็หวังว่าเกมกับอินเดียเนี่ย
ใช่
อืมเป็นเกมเปิดหัว
มันเป็นเกมที่เรา
ใช่ครับ
มีโอกาส
น่าจะที่สุดแล้วอ่ะ
ใช่
ซึ่งถ้าถามพี่จุนบอลตอนนั้นพี่จุนก็น่าจะนั่นแหละกับอินเดียยุคนั้นอ่ะ
อืมอืม
สมัยพี่จุนเล่นกับอินเดียโอ้โห
โอ้ยิงไส้แตกหมดนะ
โอ้ ใช่ใช่คือด้วยที่บอกแล้วว่าพอลีกเขาแข็งแกร่งเมื่อก่อนเขาจะดึงบ้านเราไปเล่นอ่ะ
ใช่ครับ
อินเดียจะดึงอ่ะพี่โย่งก็เคยไปเล่นมั้งถ้าจำไม่
อืม
อ่า
ผิดนะ
อ่า
น้องจตุพงศ์ก็เคยไปเล่น
ใช่ครับ
คือเราพักลีกเสร็จอ่ะเราจะไปเล่นที่อินเดียสัก2 เดือนเพราะอินเดียยังมีลีกต่อเ
อืม
เงินเยอะด้วยนะพี่ใช่ใช่
ขาจ้างเยอะด้วยนะจ้างเดือนละแสนสองแสนเหมือนกันนะสมัยก่อนนะ
อืมอืมจ้ะ
ครับ
เทโรไปกันประจำอะไรเงี้ย
อืม
เราก็มองว่าเขาพัฒนาจากการที่ลีกเขาเริ่มแข็งแรงผู้เล่นเขามีคุณภาพอย่าลืมว่าทรัพยากรเขาเยอะ
อืม อ่า
ใช่
แค่คนที่มา
คนเขาเยอะมาก
ปรุงรสอ่ะมาเลือกผู้เล่นอ่ะสำคัญแต่ว่า
อืม
ครับ
เรามีกับเขาตั้งแต่ตอนที่เราแพ้ไอ้คิงคัพมั้ง
คิงครับ
ใช่
เออ
คิงครับ
ใช่ครับ
เนี่ยแล้วมันก็ต่อยอด
ใช่ใช่
คิงครับ
อันนี้ด้วยอย่าลืมนะมันเป็นการต่อยอด
อืม
เท่ากับว่านัดแรกในครั้ง 2019
อืม
รายวัฒน์ทำไทยแพ้อินเดีย 1-4 แล้วก็โดนปลดกลางอากาศซึ่ง
ครับ อืม
ต้องบอกแฟนๆว่าการปลด โค้ชกลางทัวร์นาเมนต์เนี่ย
ไม่ค่อยมี
ถ้ามันไม่สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงเนี่ยเขาไม่
มัน
ใช่
ทำกัน
ใช่
เคยเห็นไหม
ใช่
คือ
ผมก็ไม่เคยเห็นนะ
อย่างในฟุตบอลลีกเนี่ยมันเห็น
อืมถูก
เพราะลีกมัน 8-9 เดือนคุณ
อ่า
ใช่
ปลดช่วง3 เดือน5 เดือนหรือเลขหนึ่งมีแต่
ครับ
อืม
ใช่
ในทัวร์นาเมนต์เนี่ยแบ่งกลุ่ม3 นัด
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีใครเขาทำกัน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีผมว่าไม่มีอ่ะ
เต็มที่ก็ปลดก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์อย่าง
ไม่มี
อ่าเหมือน
บอลโลก
เออ
สเปน
สเปนไอ้โลเปเต
ใช่
ใช่ใช่ใช่
กีที่ประกาศรับงานกับมาดริดอ่ะงั้นมึงออกไปซะ
ครับ
อ่าถูก
จบอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ถูก
นั่นก็พังเห็นไหมสเปนก็พัง
อืม
ไม่มันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะมันอย่าลืมนะ
ถูก
ID card ส่งรายชื่อก่อนเปลี่ยนโค้ช
อ่าใช่พี่
อ่า
อะยากมากนะในทัวร์นาเมนต์อะเพราะมันต้องเตรียมอะไรหลายอย่างนะ
เออใช่ถูกต้องครับ
นัดแรกเราออกซองแพ้อินเดีย
ใช่
ครับผม
ถ้าฟังมาได้แต่เมื่อสักประมาณ10 นาทีที่แล้ว
ครับ
การออกสตาร์ทของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์
อืม
อืม
หลักๆมันไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
พี่จุนเพราะอะไร
ดีสุดคือเสมอ
ทำไมเราออกซองปกติไอ้เกมแรกเนี่ยมันเกมวัดแบบ
อืม การเตรียมทีม
วัดพลังเลยอะวัดพลังเลยอะ
อืม
คือ
ทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้
ปัญหาที่บอกกันคือเรื่องของการเตรียมทีมชัดเจน
จ้ะ
ครับ
ว่าอย่างลืมว่าชาติอื่นเนี่ยโอเคคุณภาพผู้เล่นเขาสูงอยู่แล้ว
อืม
อืม
ของเราอยู่ในภาพกลางๆในระดับเอเชีย
ครับพี่
แต่ทีเนี้ยการเตรียมทีมเราก็ไม่ได้ดีกว่าทีมอื่นอีก
อุ้ยเที่ยวนี้เราเตรียมดีนะแต่เที่ยวนี้เราเตรียมต้อง6 วันนะเที่ยวนี้
เออใช่ว่ะ
ตั้งเท่าไหร่นะโอ้นานเนาะ
6 วัน ญี่ปุ่นเตรียม16-17 วันนะญี่ปุ่นก็ไม่เท่าเราหรอก
อืมเข้าไปก่อน2 อาทิตย์หนึ่ง
เราก็เหนือกว่าเราไปทีมสุดท้ายด้วย
เออ ใช่ใช่
อ่าใช่
นะเรามีเวลาที่จะได้พักผ่อนน้อยเขาเราได้
ใช่
ใช่ใช่
เปรียบ
ใช่เราเขา
นะ
เราได้เปรียบ
เรียกปรับตัวในบ้านเราไง
ได้หายใจในพื้นที่
ทำไมกู ไม่มีใครห้ามกูสักคนเลย
เฮ้ย
วีคที่แล้วนะวีคที่แล้วกูถามเขาเลยนะเขาบอกว่ามันต้องให้นักบอลพักเยอะๆเพราะสภาพจิตใจ
ไปอ่ะกูหมดเลย เออ
ใช่
เออ
เนี่ยวิดูวีคนี้เขาพูดดิเห็นไหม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 
ไม่ใช่มันถามพี่ว่า
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
สัปดาห์ที่แล้วมันบอกพี่ว่าพี่แล้วเขาปล่อยให้ไปพัก
พักทำไมอ่ะ
ปีใหม่แล้วอย่าลืมว่านักบอลน่ะคืออย่าลืมนะทัวร์นาเมนต์ไอ้บอลลีกก็เตะอยู่
อ่า ใช่ฮะ
อ่า
ปีใหม่ก็ไม่ได้เที่ยวต้อง
อืม
ถูก
ไปเล่นอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นอี
ใช่
อืม
กพี่บอกว่ามันก็ไปเคลียร์ธุระบางคนต้องพาลูกพาครอบครัวไป
อ่า ใช่
จัดการตัวเอง
ผ่อนคลายหน่อย
และ
เออ
ด้วยบางที
ไม่น่าเชื่อนะไอ้ช่วงพักอ่ะนักบอลแต่งงาน
อ่า
อืม
นักบอลขึ้นบ้านใหม่
อ่า
อืม
ใช่
แม่งทำทุกอย่างกันหมดเลย
อ่ะถูก
ใช่ใช่ใช่
ก็เขามีสล็อตแค่นี้
ใช่ใช่
เวลาจำกัด
มันรอไม่ได้
เออ
อันนี้มันลากยาวไปเลยนะทั้ง
เหรอวะ
ไม่งั้นหมดแล้วนะหมดจากล็อตนี้ไป
มันยาวเลยนะพอจบอันนี้ปุ๊บเดี๋ยวเป็นเข้าลีกแล้วนะ
ใช่เลขสองก็ใหม่แล้วนะ
ใช่เนี่ยพี่บอลพี่ไม่เข้าใจ
เออ
ชีวิตนักบอลเนี่ยอย่างผมพี่จุนผ่านมาแล้วทีมสโมสรจบปุ๊บทีมชาติต่อ
เออ
เอ
เลย
เออ
อ
แล้วทีมชาติเสร็จก็เข้าสโมสรอีกไม่ได้ไป
เออ
เออ
ไหน
อ๋อปีนึงเล่น50
เออ
นัดอ่ะอย่าง
ใช่พี่
เอ๊ะเดี๋ยวนะปี2019เราคุยจบยัง
เฮ้ยเราเข้ารอบลึกไม่ใช่เหรอ2009 อ่ะ
เข้ารอบไปแพ้
ใช่ติด
ก็แพ้
จีนไง
ลบจีน
จีนไง
เออใช่
เพราะว่าเป็น
ไปแพ้จีน
โค้ช ก็เราพูดถึงตอนปลดรายวัชใช่ไหม
พี่โต่ยทำ
อืมยังไม่จบ
แต่เรายังไม่จบแล้วก็มาเป็นโค้ชโต่ยทำ
พี่โต่ยทำพี่โต่ยทำ
พี่โตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยเข้ามาทำรับหน้าที่ต่อแล้วก็นัด2เราชนะบาเลน
ครับ
1-0 กับ
ครับ
ถูกต้อง
เจชนะทิพย์ยิง
เจผมทองยุคนั้นเจผมทอง
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็มาเสมอ UAE 1-1 นัด
ครับ
ธิติพันธ์
สุดท้ายเราเข้ารอบ16ทีมไปเจอจีนแล้วก็แพ้ 1-2
ใช่
อืม
คนยิงเป็นบางอาม
แต่แพ้ บางใช่แล้วแพ้แต่แพ้สู้ได้นะเจอจีนน่ะน่าเสียดายเหมือนกัน
สุภชัยใจเด็ด แบบเจอจีนเราถือว่าสูสีเลย
ครับ
อือฮึ